สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะผู้กำลังรับชมค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ อ้ายอุ้ม JO2 Official ค่ะ
น่ารักค่ะแอดมินแอดมินคุณพ่อ
ย่างไปหาน้องรถเมล์ก่อน ตอนนี้ขอบคุณน้องรถเมล์มาก
ภาพไม่ค่อยดีนะคะ
น้องรถเมล์เป็นแอดมินแทน
สวัสดีจ้าลูกเมย์และทุกคนกำลังใจด้วยจากพลังรักโลกขอบคุณค่ะ ตอนนี้เป็นแอดมินรอนะคะ เพราะว่าแอดมินถ่ายคลิปอยู่นะคะ
<laughs>
แต่ถ้าเขาถือถาค่ะถือถาอะไรอยู่
อยากมี
ไลฟ์ทดสอบก่อนเลย
อยากมีหลายมือมากเลย อะไรนะที่ที่มีหลายๆมืออะเออเราจะจับกล้องแบบวันละสิบคลิปยี่สิบคลิปไปเลย
เนาะ แต่ ถ้าถ้าพี่อุ้มมีหลายมือหนูจะเอาไปอยู่ช่องหนูด้วย
เออ แล้วก็เป็นหลายๆช่องไปเลย
แต่ ใช่เราจะให้พี่อุ้มไปอยู่ช่องเราด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอระบบลงตัวก่อนค่ะ
เนาะ
รถเมล์เรียกร้องอยากจัดให้อยู่ เดี๋ยวรอระบบลงตัวเช็ดหลังบ้านอยู่แลหลังบ้านพอให้ติดก่อนถ้าติดแล้วบ่ยากเลย
มาแล้วค่ะ ผู้สนับสนุนมาหรือยังมาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงคะตอนนางกินเขาอยู่นี่
น้องรถเมล์บอสรถเมล์พี่น้องคะช่วงนี้น้องอาจจะบ่ค่อยได้ออกกล้องนะคะ อาจจะบ่ได้อยู่ไลฟ์สด
แมนค่ะพี่ขอบาง
พี่น้องคิดฮอดคิดถึงเด้บ่ได้ยินเสียง
วันนี้ยินเสียงจมบ่วันนี้เสียงแวดแวดแวดบ่
<laughs> อ่า
มาแล้วค่ะผู้สนับสนุนมาแล้วนะคะ
เฮ้ยมาแล้ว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 
แม่แดงแม่แดงก็มาแล้ว
แม่แดงก็มาแล้วพี่น้องคะ
สปอนเซอร์กี่เจ้าเดี๋ยวรอนะคะพี่น้องอย่าเพิ่งถามตอนนี้พี่น้องถามไปถามในไหลพี่น้องถามฟังในไหลสดพี่น้องถามไปฟังในในไลฟ์สดมือแรงดีกว่าไลฟ์สดกลุ่มเปิดนะคะไม่ใช่กลุ่มปิดค่ะ
ไลฟ์สดชมฟรีเด้อค่ะพี่น้องไลฟ์สดชมฟรีนะคะ กลุ่มเปิดนะคะ ฝากพี่น้องนะคะซอยกดไลค์กดแชร์ทางเพจหมอลำเพจลำเพลินตาสวัสดีค่ะพี่ตาสวัสดีค่ะบอสตานะคะ
แมนค่ะผมแชร์ให้ครับแล้วแม่แดงมายังรถเมล์แม่แดงกำลังจะถึงค่ะแม่บอกว่ากำลังจะถึงแล้วนะคะแม่แดงแกน่าจะกำลังหาที่จอดรถแล้วก็จะลงรถนะคะ
คุณแม่แดงสายจวด
วันนี้วันนี้เท่าไหร่แปดช่องทาง
รอนะคะเปิดวงวันไหน
<laughs>
อ่าที่กำหนดการไว้วันที่สี่วันที่ห้านะคะพี่น้องคะต้องรอต้องรอคุณพ่ออ่าประกาศอีกเทียนึงเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวพ่อจะประกาศนะคะวันนี้พ่อจะโทรถ่ายนะคะจะประกาศนะคะ
ว้าว อุ๊ย
สองทุ่มค่ะเจอกันค่ะพี่น้องคะรอฟังพร้อมกันทั่วประเทศนะคะเดี๋ยวเขาสิไล่กล่องในใส่ใส่ไม่ดีกว่ามันจังสิอันนี้นะคะ
พี่น้องคะ ชมไฟ แมนแมนแมนป๊าดไฟแหม
รอรอพี่น้องคะรอค่ะพี่น้องคะ
ไฟสวยมากเลยนะคะ โอ้มีโต๊ะนี่นี่พี่น้องคะจัดโต๊ะเรียบร้อย
เวทีสวยค่ะอันนี้ก็คือมันเป็นเวทีที่เราเขาเรียกว่าอะไรเราเอาไว้ stream ไลฟ์สด
ค่ะ
มันไม่ใช่ไม่บ่เป็นเวทีอันเวทีใหญ่เข้าด้วยพี่น้องเด้อ
บ่แม่นเวที จริงเต็มระบบนะคะ พี่น้อง อันนี้เป็นเวทีที่เฮาไว้ถ้าไลฟ์สด
แม่นค่ะเขาต้องดู
เป็นขนาดย่อม
ก่อน
อ่า เป็นขนาดย่อส่วนนะคะ
รอนะคะรอ นั่นไงแม่แดงมาแล้ว
มาแล้วป๊าดน่ะเด้อค่ะ ทีมงานทีมงานคุณแม่แดงสายจวด
นี่ไง สวัสดีค่ะฟ้า
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่แดงมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องอุ้มโอ้ยคิดตัวน้อยแท้ลูกหลา เออสวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อเอามาเอามาเอามา
ขอบคุณ ขอบคุณของฝากจากแม่แดงนำเด้อค่ะ
เออ
นะคะ
จ้าเป็นยังไงอ่าลองกินเราไป
ยังเลยค่ะ ยัง ทันได้มีเวลาอยู่ค่ะแม่บ่ได้แกะเลย
กิน กินข้าวแล้วก็กินยาเด้อยามมื้อเช้าพร้อมกันไปทุกมื้อเด้อ
จ้ะ
ได้ล่ะ
แม่ยังเบิ่งไลฟ์สดอยู่
อ๋อพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> มาแล้วค่ะแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทีมงานแม่แดงนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชิญข้างในเลยเด้อค่ะ เชิญข้างในเลยนะคะ
เออแล้วก็ ต่างๆพวกนี้เอาไว้ตรงไหนดี
มาฮอดจอดถึงนะคะ ทีมงานแม่แดงสายจ๊วดค่ะพี่น้อง
นี่ไงแดนเซอร์เล็กนี่ไง
นี่เหรอแดนเซอร์เล็ก
เออนี่แหละลูกสาวแดนเล็กอะสวัสดีจ้า เออ
มาเป็นแดนเซอร์กับพี่ไหม
จ้าดีนะ
เดี๋ยวมาเต้นหน้าเวทีเลยวันนี้
น้องคะมื้อนี้น้องอุ้มออกไปเอาของนะคะ ก็เลยเข้ามา ค่ำนิดนึงนะคะ เข้ามาค่ำนิดนึง ที่จริงว่าสิเข้ามาก่อนมืดนะคะ แต่ก็เข้ามาค่ำนิดนึง นะคะ อ่า เจอกันแล้วค่ะ กินข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องทาง ช่องนะคะ พี่น้องผู้รับชมนะคะ มากินข้าวนำกัน <laughs> หน้าเวทีค่ะ ตอนนี้นะคะ ตรงที่เราจัด stream live นะคะ นี่ก็จะเป็นพี่ๆทีมเบื้องหลังนะคะ เดี๋ยวจิซูมให้พี่น้องเบิ่งคัน คันน้องอุ้มย่างไปย่านเตะปากเพิ่นพี่น้องค่ะ <laughs> ขออนุญาตซูมเด้อค่ะ ทีมงาน พระเอกนางเอกอะกำลังแต่งหน้าแต่งตาค่ะ วันนี้มีคอนเสิร์ตด้วยนะคะ เป็นไลฟ์กลุ่มเปิดนะคะ มีคอนเสิร์ตด้วยนะคะ ฝากพี่น้องคนละไลค์คนละแชร์เด้อนะคะ คุณพ่อดูแลนะคะ ทีมงานกับบ่อยู่นะคะ ทีมงานก็พากันแต่งหน้าเบิดค่ะพี่น้อง มีพี่ต้า พี่มิกนะคะ ทีมผู้บริหาร ช่วยกันนะคะพี่น้อง ระบบ ความพร้อมนะคะ
เอา ได้ว่าผ่าเพิ่นบ่ว่านำแม่
คือบ่ปูอันพื้นเดียวไม่พ่อนคือบ่ทับอะไร
ยาวเลยใช่ไหม
เอามันคือ
ได้ปะคะแม่
ได้ได้ลูก ผืนเดียวได้ไหม
โอ้ยผ่าเลยเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาแผ่นนั้นก็ได้เออ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ประมาณนี้
โอเค นี่ก็ได้
โอเคไม่เป็นไร
จ้ะจ้ะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
ค่ะ ได้เก้าอี้ไปค่ะ เก้าอี้ไปค่ะ มีมีค่ะเก้าอี้หน่อยมาให้เดี๋ยวอุ้มมาให้ค่ะแม่
บอกแม่กว่าตำสมมาแกงเขียวหวานเอา
เราจะรันกล้องไปจนกว่าจะครบ สิบนาที อาจจะภาพสั้นนิดนึงอุ้มขอโทษหลายๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเอาเก้าอี้ไปให้ เชิญนั่งนะคะ
เหลืออีกสองคนนะคะเพิ่นได้มา
อ๋อ ได้เลยค่ะ
สั่งมา
น้องคนโอ้ ทีมงานแม่แดงค่ะ น้องรถเมย์ก็อยู่ ช่องของพ่อผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่บ้านสายจวดค่ะน้องอุ้มกับบันทึกคลิปนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงอันนี้ต้องขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ตอนนี้กำลังเช็ดเก้าอี้ กำลังเช็ดเก้าอี้ทำความสะอาดเก้าอี้ค่ะ เอาไว้ตอนรับทีมงานของแม่แดงสายจวดค่ะ
ไปเล่นตัวแอดมินไปเดี๋ยว
<laughs> มันจะครบแล้วน้องเมย์ อีกแป๊บหนึ่ง
หนูนาไปไหน
<laughs> โอเคค่ะพี่น้องค่ะฝากตอนพี่น้องพี่โทนี่ค่ะพบพอกันไปคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวน้องอุ้มขออนุญาตเขาต่อไป อ่าทับนาทีตอนรับแม่ๆก่อนเด้อค่ะ ดูแลความเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ